มาลองชิมกันเธอ อ่ะ
วันนี้เราจะมาลองชิมทุเรียนลูกละ100กว่าบาทที่ตองปอกแล้วนะครับ อันนี้ฮะ
ว่าจะรสชาติพอได้ไหม
โลละ 65 บาท นี่
ไหนเปลือกพอได้ไหม
นี่ นี่ฮะ นี่ให้ดูเนื้ออย่างนี้ครับ
เม็ดจะใหญ่หน่อยนึง
ลองชิมมาชิมมาคนละครึ่งก็ได้
เออเอาคนละครึ่งดีกว่า
นี่นะครับ ก็หวานดีนะ
อร่อยอยู่หวานหวาน
หวาน
หวานมากเลย
ใช้ได้ ใช้ได้อยู่นะ
ขายได้
65 บาท 109
โลละ 65
ร้านอยู่109
พิกัดรามอินทรา109นะคะ อันนี้ลองซื้อมาหนึ่งลูกก่อน
ไม่เละ อันนี้แบบไม่เละ
ถ้าอร่อยเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อใหม่
ควรมุงไหม
มุงเติมเลย
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้ หมดนี่146 บาท
มันหวานนะ แต่ว่า ปลายๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
แต่ก็กินได้
จะไปหวาน ก็ไปหวานตรง
กินได้นะคะในราคาแค่นี้ ก็ถือว่าอร่อยนะ
รวมๆกันก็ใช้ได้
ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย